มาดู Canon 650D รุ่นนี้หน้าจอสัมผัสได้นะครับ หน้าจอดึงออกมาได้ งบไม่เกิน 7,000 บาทนะครับ มาดูรีวิวกันครับ ภายนอกนะครับยางข้างยังอยู่นะครับ สภาพถือว่าสวยนะครับภายนอกนะครับมาพร้อมเลนส์ชิด 18-55 นะครับยางจับยังอยู่นะครับ แฟลชเด้งนะครับ แฟลชออกนะครับ นี่นะครับ มาดูด้านล่างกันนะครับ รอยริ้วรอยน้อยมากนะครับผมตำหนิก็จะเป็นภายในนะครับยางรองตา เอ้ย ไม่ใช่ ขอบหน้าจออาจจะค้ำนิดหน่อยนะครับผม เป็นแค่ขอบมุมบนประมาณนี้นะครับ ไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับ ถ่ายได้ปกติหมดนะครับ นี่ครับหน้าจอสามารถสัมผัสได้ด้วยมือเลยครับ ปรับได้ด้วยนะครับ นี่นะครับ จิ้มได้เลยสะดวกครับผม นี่นะครับ มาลองเซตถ่ายกันนะครับผม ผ่านช่องมอง ถ่ายผ่านช่องมองกันนะครับ ก็จะมีฝุ่นนิดหน่อยนะครับภายใน รูปที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ซูมเข้าออกได้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ถ่ายวิดีโอได้นะครับ นี่ครับเรียนออโต้ได้ปกตินะครับ มาดูอุปกรณ์ที่ได้นะครับ มีแบต1ก้อน แล้วก็มี memory card นะครับ ฝาปิดหน้าเลนส์ สายของคอกล้อง Canon แล้วก็สายมากับแท่นชาร์จนะครับ นี่คือแท่นชาร์จครับ แล้วก็มีเลนส์ชิด 18-55 นะครับ แล้วก็ตัว body กล้องนะครับ จบรีวิวครับ